นะครับอันนี้คือคุณสมบัติของ Air Marvel นะครับ ทั้งตัว Wall Type นะครับ ตั้งแขวนและสี่ทิศทาง นะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องการรับประกันนะครับ เรื่องคุณสมบัติมีพี่คนไหนสงสัยไหมครับ เดี๋ยวถ้าสงสัยช่วงเวิร์กช็อปก็ได้นะครับ ช่วงเวิร์กช็อปสามารถถามได้นะครับ หรือช่วงบ่าย ครับ ครับ ต้องมีอินเทอร์เน็ตครับ ใช่ครับ ต้องผ่าน ต้องผ่านเน็ต ครับ ต่อไปการรับประกันนะครับ การรับประกันของ Air Marvel นะครับ เงื่อนไขการรับประกันนะครับ เงื่อนไขการรับประกันก็จะรับประกันจากการชำรุดที่เกิดจากการผลิตเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดจาก แมลงสัตว์กัดหรือ เกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ ทาง Marvel เราก็ยังรับประกันให้อยู่นะครับ ในเคสแรกนะครับ แต่ต้องดูสาเหตุก่อนว่ามันมาจาก ตรงไหนนะครับ เหมาะสมหรือเปล่า แต่หลักๆเลยเราจะยึดการรับประกันที่เกิดจากการผลิตเท่านั้นก่อน นะครับ แต่ถ้ามีเคสที่มัน จะต้องมาพิจารณาอีกทีนะครับ ที่มันนอกเหนือจากการรับประกันตรงนี้นะครับ ส่วนการนับรับประกันของ Marvel นะครับ จะมีอยู่ 4 อย่าง นะครับ 4 อย่างเราเริ่มนับรับประกันจากอะไร อันดับแรกเราเริ่มนับรับประกันจากบัตรรับประกัน นะครับ บัตรรับประกันที่แถมไปให้นะครับ ทั้งตัว fan coil และ condensing นะครับ ให้ทำการให้ลูกค้าหรือช่างครับทำการระบุวันที่รับประกันนะครับ หรือสามารถนะครับลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นะครับ ผ่านเว็บไซต์ของ Marvel ได้นะครับ เราจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ติดตั้งก่อนอันดับแรก นะครับ เราจะอ้างอิงจากวันที่ติดตั้ง 1 ปี 5 ปี 12 ปี เริ่มจากวันที่ตั้ง แต่ถ้าเกิดบัตรรับประกันหายนะครับ หรือไม่ได้ลงข้อมูลในระบบนะครับ Marvel ก็ยังคงรับประกันอยู่นะครับ โดยมาดูจากใบเสร็จรับเงินนะครับ กรณีไม่มีรับประกันนะครับ เราจะดูจากใบเสร็จรับเงิน ถ้าใบเสร็จรับเงินยังอยู่ นะครับ ก็นับวันที่ซื้อนะครับ รับเงินวันไหนก็นับไปตามระยะเวลาการรับประกัน นะครับ แต่ถ้าบัตรรับประกันไม่มีข้อมูลไม่มีนะครับ ใบเสร็จรับเงินไม่มี ถามว่า Marvel ยังรับประกันไหมครับ รับไหม รับนะครับ Marvel ยังรับประกันอยู่ แต่จะดูข้อมูลจาก หมายเลขเครื่อง นะครับ จะดูข้อมูลจากหมายเลขเครื่องนะครับ ที่ติดที่อยู่ข้างเครื่องนะครับ เราจะนับนะครับ นับการรับประกันจากหมายเลขเครื่องนะครับ หรือวันที่ผลิตนะครับ ไป 18 เดือนนะครับ หรือว่าปีครึ่ง นะครับ เรายังคงรับประกันอยู่นะครับ ตราบใดยังมีหมายเลขเครื่องที่เครื่องอยู่นะครับ ก็ยังคงรับประกันอยู่นะค ในกรณีที่ Air Marvel นะครับถูกเปลี่ยนมือนะครับนำไปติดที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ อาจจะเป็นบ้านเช่าหรือเป็นบ้านลูกค้าที่เขามอบแอร์ให้คนหนึ่งนะครับ ข้อมูลการซื้อขายไม่มีละนะครับ ไม่ได้ส่งข้อมูลรับประกันมานะครับแอร์มีปัญหาเรายังคงรับประกันอยู่ตราบใดที่หมายเลขเครื่องยังอยู่ในเงื่อนไขนะครับ ในระยะเวลาที่เรารับประกันอยู่ นะครับนี่คือการรับประกันที่หามีบัตรรับประกันนะครับใบเสร็จหรือว่า nameplate ข้างเครื่องนะครับ การรับประกันอีกอย่างหนึ่งของ MAVELL นะครับ เช่นงานโครงการงานโปรเจกต์นะครับ งานโครงการงานโปรเจกต์ที่มี volume มากๆนะครับ การติดตั้งแอร์บางทีเดือนหนึ่งอาจจะไม่เสร็จนะครับ อาจจะใช้เวลาครึ่งปีหรือปีหนึ่ง นะครับ MAVELL เราจะรับประกันงานตรงนี้ โดยนับวันเริ่มนับประกันจากวันส่งมอบงาน นะครับ ถ้าเป็นงานที่มี volume เยอะๆนะครับ ใช้เวลาติดตั้งนานนะครับ อาจจะเป็นปีครึ่งปีนะครับ เราจะเริ่มนับจากวันที่ส่งมอบงาน แต่มีเงื่อนไข นะครับ มีเงื่อนไขคือ1นะครับ จะต้องแจ้งชื่อโครงการนะครับจำนวนในวันที่สั่งของ นะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่จะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ record ไว้ว่าเป็นของโครงการไหนจำนวนเท่าไหร่ หมายเลขเครื่องอะไร นะครับ จะต้องแจ้งก่อนนะครับในการส่งของ นะครับออเดอร์นี้นะครับ พอ ช่างได้รับงานละไปติดตั้งเสร็จ อาจจะใช้เวลาครึ่งปีนะครับ หรือ 1 ปีนะครับ มีการส่งมอบงานให้กับลูกค้านะครับ เราจะนับในวันส่งมอบงานนะครับ โดยแจ้งกลับมาที่บริษัท นะบริษัทก็จะดูว่าหมายเลขเครื่องที่แจ้งมาตรงกับออเดอร์ที่แจ้งไว้ข้างต้นไหมโครงการเดียวกันไหม เราก็จะเริ่มนับให้1นะครับ เริ่มนับ 1 ใหม่ นะครับ บัตรรับประกันก็ที่ว่า ก็จะทำ Data ให้ใหม่นะครับ เป็นการนับ 1 ของการรับประกันนะครับ เพราะฉะนั้นแอร์ติดไป 1 ปียังไม่ใช้งานนะครับ ตามโครงการตามคอนโดนะครับ ติดไป 1 ปียังไม่ใช้งานประกันยังไม่หมดนะครับ ติดไป 2 ปีประกันยังไม่หมดนะครับ จนกว่าจะมีการส่งมอบงานนะครับ อันนี้ดีไหมครับ อันนี้ ดีไหมครับ มาดูเงื่อนไขการรับประกันเนาะที่ระบุในแคตตาล็อกนะครับว่า 1 ปี 5 ปี 12 ปีคืออะไรบ้างนะครับ การรับประกันเปลี่ยนเครื่องใหม่ 1 ปีนะครับ ในกรณีที่สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้ทันทีเลยนะครับ ถ้ามีการ ชำรุดเสียหายนะครับ กรณีที่ว่าแผงคอยรั่ว นะครับ แผงคอยเย็นรั่ว หรือแผงคอยร้อนรั่วนะครับ ที่ตัวแผงคอยที่เราบอกว่าเราเคลือบ golden fin นะครับ ใช้คอยทองแดงนะครับ ถ้ามีการรั่วใน 1 ปีนะครับ ไม่ต้องไปเชื่อม ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับ กรณีที่รั่วนะครับ รั่วสามารถเปลี่ยนเครื่องได้เลยใน 1 ปีนะครับ แต่ถ้าปีที่ 2 ถึงปีที่ 5 นะครับ ยังรั่วอีกก็เปลี่ยนแผงคอยได้นะครับ เปลี่ยนแผงคอย 5 ปี นะครับ และอีกกรณีหนึ่งก็คือคอมเพรสเซอร์เสีย นะครับ คอมเพรสเซอร์เสีย นะครับ คอมเพรสเซอร์ไหม้ คอมเพรสเซอร์เจ๊งเลยนะครับ ทำการตรวจสอบแล้วคือคอมเพรสเซอร์เจ๊งนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยภายใน 1 ปี นะครับ ถ้าเกิด 2 ปีถึง 12 ปีก็เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ นะครับ อันนี้กรณีที่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ต้องมีการแจ้งเข้ามาที่ศูนย์บริการก่อนนะครับ อันนี้สามารถอนุมัติเปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีอื่น นะครับ กรณีอื่นก็จะต้องเป็นเคส by เคสไปต้องเอาสาเหตุมาพิจารณากับทางทีมงานทางผู้บริหารก่อนว่าเคสนี้
ถ้ากรณีที่แผงผลิตนะครับ
ครับ
แล้ว
ครับ
ด้าน
ไอ้อ่องนะขี้สงสัยอยู่เรื่อยนะเนี่ย
โอ้ยน้องสงสัยมากเดี๋ยวไปกินเบียร์ด้วยกัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันรั่วไหมครับ
เดี๋ยวไปอธิบายส่วนตัวเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวต้องไปสบายส่วนตัว
ครับ ก็อยู่ในเงื่อนไขครับ ถ้า ใช่ครับ เพราะว่าตั้งแต่แผงคอยเย็นนะครับ ตรงยูเบนรับประกันหมด นะครับ แต่ตั้งแต่ท่อไปถึงท่อ connect ครับ ตัวนี้ยังไม่รับประกัน เพราะว่ามันเกิดจากการดัดการงอ
ไม่ก่อน
ถ้าก่อนนั้นคือรับประกันอยู่ครับ
ตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้ามันรั่วนะครับ ถ้ามันรั่วนะครับ ก็คือถ้าเป็นที่ตัวคอยเย็นเปลี่ยนคอยเย็นนะครับ เป็นที่ตัวคอยร้อนเปลี่ยนตัวคอยร้อน
เอาไม่ได้เปลี่ยนทั้งชุดเหรอ
นะครับไม่ใช่เป็นคอยเย็นแล้วเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ ก็คือเป็นตัวไหนเปลี่ยนตัวนั้นนะครับ
ถ้าภายใน1 ปี
ส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าย่อยๆเช่นรีโมทนะครับ
จริงๆแล้วน่าจะเปลี่ยนทั้งชุด
stepping หน้าจอ หม้อแปลง เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยเรารับประกัน
มันก็น่าจะดีนะ
1 ปีนะครับ 1 ปีตัวนี้นะครับ ตัวคอยร้อนก็พวก cap นะครับ พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ พวก magnetic รับประกัน 1 ปีนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ย่อย ส่วนรับประกัน 5 ปีจะเป็นอุปกรณ์หลักนะครับ ที่แผงบอร์ดนะ PCB นะครับ ตัวมอเตอร์ fan coil มอเตอร์ condensing นะครับ หรือตัวแผงบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้รับประกัน 5 ปีนะครับ ส่วนแผงคอยนะครับ อย่างที่บอกรับประกัน 5 ปีนะครับ แผงคอยนะครับ ปีแรกรั่วนะครับ ก็เปลี่ยนเครื่องได้นะครับ คอมเพรสเซอร์ 12 ปีนะครับ คอมเพรสเซอร์ 12 ปี ส่วนเงื่อนไขของตัว ceiling กับตัวคาสเซ็ตนะครับ จะเหมือนกันนะครับ แอร์ตัวใหญ่นะครับ จะเหมือนกัน นะครับ เรามีรับประกันอุปกรณ์ไฟฟ้าย่อยละ 1 ปีนะครับ เหมือนกันนะครับ 1 ปีรีโมท stepping หน้าจอ display แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ พวก cap นะครับ พวก magnetic 1 ปีนะครับ ส่วน 2 ปีก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าหลักนะครับ พวกบอร์ดนะครับ ตัวมอเตอร์คอยร้อนคอยเย็นนะครับ รับประกัน 2 ปี แผงคอยรับประกัน 2 ปีนะครับสำหรับแอร์ตัวใหญ่นะครับ ceiling กับตัวคาสเซ็ต นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์รับประกัน 5 ปี นะครับ รับประกัน 5 ปี ครับผม
พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆเนี่ยรับประกัน1 ปี
ครับ
เวลาเคลมนี้ ต้องทำไงครับ
เวลาเคลมใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวในขั้นตอนการเคลมนะครับ ขั้นตอนการเคลมเดี๋ยวอธิบายเลยนะครับเนาะ ครับขั้นตอนการเคลมอย่างที่พี่ถามนะครับ การเคลมเราจะมีขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนคือเราจะแบ่ง กลุ่มนะครับ กลุ่ม ออกมา 3 กลุ่มก็คือลูกค้านะครับ กลุ่มลูกค้านะครับ แล้วก็มีศูนย์บริการ นะครับ ศูนย์บริการที่เป็นอยู่สำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ลำลูกกา แล้วก็มีศูนย์บริการที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ
ทุกอย่าง
ตามภูมิภาคนะครับ ก็เราใช้ชื่อว่า ASC นะครับ หรือ Authorized Service Center นะครับ
อ๋อมีรอบแล้วเหรอ อ๋อ
กลุ่มลูกค้านะครับลูกค้าที่เราให้ชื่อลูกค้าเนี่ยเราแบ่งออกมาเป็นผู้ใช้งานนะครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
เป็น end user เลยนะครับ เป็นผู้ใช้งาน เป็น dealer นะครับ หรือ distributor หรือ ผู้ขาย นะครับ หรือช่างติดตั้งนะครับ เราถือว่าเป็นลูกค้าทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น Air Marvel นะครับ Air Marvel เนี่ยเราถือว่าเป็นสมบัติของลูกค้า ซึ่งลูกค้าก็จะเป็นผู้ใช้งานเองนะครับ ผู้ขายเองหรือว่าผู้ติดตั้งเอง ถือว่าเป็นสมบัติของคนนั้นทั้งหมดนะครับ เพราะเราให้ความสำคัญกับช่างติดตั้ง นะครับการแจ้งเคลมนะครับ การแจ้งเคลมอันดับแรกเลย เวลามีปัญหานะครับ ลูกค้าผู้ใช้งานนะครับ อาจจะแจ้งมาที่ผู้ขาย นะครับ อาจจะแจ้งมาช่างติดตั้ง นะครับ หรือแจ้งมาทางศูนย์เอง เพราะฉะนั้น ลูกค้านะครับจะทำการแจ้งเรื่องมายังศูนย์นะครับ อย่างที่พี่ถามว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าเสีย เช่น มอเตอร์ไม่ทำงาน นะครับ หรือว่าคอมไม่ทำงาน หรืออะไรต่างๆเนี้ย ก็สามารถแจ้งมาที่ศูนย์ได้ นะครับ แจ้งเข้ามาที่ศูนย์ก่อนเลยนะครับ จากนั้นศูนย์บริการจะรับเรื่องใช่ไหมรับเรื่องเข้ามาแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาก่อน นะครับ วิเคราะห์ปัญหาก่อน แล้วก็ทำการติดต่อช่างผู้ติดตั้งก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเสีย เราจะเอาข้อมูลตรงเนี้ย นะครับ ติดต่อหาช่างผู้ติดตั้งก่อนนะครับ ว่า อาการแบบนี้ มันน่าจะเสียจากตรงไหนนะครับ ถ้าเช็คแล้วเกิดว่าเซ็นเซอร์เสีย นะครับ หรือเกิดจากมอเตอร์เสียนะครับ อันนี้ก็จะมีการเคลมตามระบบนะครับ อันดับแรกเราติดต่อช่างผู้ติดตั้งก่อน ก็คือเราให้ความสำคัญกับช่างผู้ติดตั้ง เพราะลูกค้า1คนนะครับ ลูกค้า1คน1บ้านเนี่ย เขาให้ช่างไปติดตั้งแอร์ให้เขา เขาต้องมั่นใจช่างอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ให้ช่างที่ติดตั้งดูแลแอร์ที่เขาติด เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นของลูกค้านะครับ ก็จะมีมากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจึง ให้ความสำคัญกับช่างติดตั้งก่อน เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าหรือใครแจ้งเข้ามานะครับ เราจะพยายามหาเบอร์ช่างติดตั้งจากบัตรรับประกันหรือจากลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่า เราติดต่อช่างผู้ติดตั้งไม่ได้นะครับ เราก็จะติดต่อลูกค้านะครับ สอบถามข้อมูล นะครับ แล้วก็ส่งเรื่องให้กับ ASC หรือศูนย์บริการเข้าไปดูแล ในกรณีติดต่อช่างผู้ติดตั้งไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราติดต่อช่างผู้ติดตั้งได้นะครับ เราติดต่อได้ปุ๊บนะครับ เราก็จะมีแนวทางนะครับ แนวทางการวิเคราะห์การแก้ไขปัญหาให้กับช่างผู้ติดตั้งเข้าไปดูแลลูกค้า นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนอะไรนะครับ มีการปรับแต่งนะครับ ก็จะมีการประสานงานกันระหว่างช่างผู้ติดตั้งกับทีมงานของ service เรานะครับพอช่างเราติดต่อช่างผู้ติดตั้งแล้วช่างผู้ติดตั้งได้รับแนวทางนะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาแล้ว ประเมินแล้วบอกว่าซ่อมไม่ได้นะครับ ซ่อมไม่ได้เกินความสามารถก็สามารถส่งเรื่องกลับมาที่ศูนย์นะครับ แล้วศูนย์เราก็จะประสานงานกับศูนย์บริการ ASC ตามภูมิภาคเข้าไปดูแลลูกค้า นะครับ แต่ถ้าเกิดช่างติดตั้งบอกว่าโอเค สามารถซ่อมได้จะดูแลลูกค้าตัวเองนะครับ เราก็ support นะครับ support เรื่องอะไหล่ นะครับ เรื่องอะไหล่ ทางช่างผู้ติดตั้งเนี่ยสามารถนะครับไปขออะไหล่จาก dealer หรือ ASC ตามภูมิภาคได้ โดยเราจะประสานงานให้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ไกลๆนะครับ แล้วทาง ASC หรือว่า dealer เรามีอะไหล่สต็อกไว้แล้วนะครับ ช่างผู้ติดตั้งสามารถไปขอรับอะไหล่ได้ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ทางศูนย์บริการจะทำการส่งอะไหล่นะครับ ไม่เกิน 3 วัน นะครับ อย่างเร็วสุดก็คือ 1 วันถึงนะครับ เราจะทำการส่งอะไหล่ไปให้กับช่างผู้ติดตั้งทำการแก้ไขลูกค้านะครับ ถ้าเกิดซ่อมไม่ได้มีการเข้าไปซ่อมแล้ว แนะนำแล้วส่งอะไรแล้วยังซ่อมไม่ได้อยู่นะครับ ก็สามารถส่งเรื่องกลับมาที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ก็จะส่ง ASC เข้าไปดูแลด้วย หรือไปทำงานคู่กันไปวิเคราะห์ร่วมกันนะครับ ให้งานมันจบคือเราจะไม่เอาลูกค้าเป็นตัวประกันนะครับ เราจะร่วมมือกันในการ ดูแลลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้น ช่างผู้ติดตั้งเนาะถ้าเกิดว่าซ่อมไม่ได้ปุ๊บส่งเรื่องกลับไปที่ศูนย์ศูนย์ส่ง ASC หรือว่าตัวแทนของศูนย์เข้าไปดูแล แต่ถ้าเกิดว่าช่างสามารถซ่อมได้จบงานปิดจบได้นะครับ ลูกค้า happy นะครับ เราจะดำเนินการนะครับ ก็คือทางช่างเนี่ยจะดำเนินการแจ้งเรื่องกลับไปยังศูนย์นะครับ กลับไปยังศูนย์ว่าสามารถซ่อมเสร็จแล้วเปลี่ยนอะไหล่แล้ว โดยมีรายงานการซ่อมนะครับ รายงานการซ่อมว่าทำอะไรนะครับ เปลี่ยนอะไรไปบ้าง โดยมีรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอนะครับ เปลี่ยนรูปถ่ายเปลี่ยนอะไรตัวนี้ไปมีก่อนมีหลังนะครับ มีข้อมูลก่อนหลัง ส่งกลับมาที่ศูนย์บริการนะครับ ศูนย์บริการก็จะพิจารณาก่อนว่า ไอ้เคสที่ทำไปอ่ะในกรณีที่ว่าบางเคสนะครับ บางเคสเกิดจากการติดตั้งนะครับ อย่างเช่น แฟแตกแฟรั่วหรือขันไฟไม่แน่นเนี่ยโอเค มันอาจจะอยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันการติดตั้ง อันนี้ก็อาจจะบริการลูกค้าตามเงื่อนไข หรือถ้ามันเกินระยะเวลาการ รับประกันของช่างติดตั้งแล้ว อาจจะต้องมีการคิดเงินกับลูกค้า แต่อันนี้เราจะมีการคุยกับลูกค้าก่อน นะครับ ว่าถ้าเกิดอยู่นอกเงื่อนไขของผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกครับเกิดจากการผลิตเท่านั้นนะครับ ถ้าอยู่นอกเงื่อนไขจะมีการเจรจากับลูกค้าคุยก่อนว่าถ้ามันเกิดจากการใช้งานนะครับผิดประเภทนะครับ ก็จะมีการ มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขนะครับ อย่างที่บอกมา 1 ปี 5 ปี 12 ปีนะครับ หรือเงื่อนไขที่เรารับประกันนะครับ ก็ดำเนินการส่งข้อมูลนะครับ ส่งข้อมูลการซ่อมรูปถ่ายมายังศูนย์บริการนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ มาทำเบิกให้นะครับ มาทำเบิกค่าใช้จ่ายให้ คือเราดูแลทั้งลูกค้า ดูแลทั้งช่างนะครับ เพราะว่า MAVELL ถ้าเกิดว่าช่างสามารถซ่อมงานจบให้เราได้ เรามีค่าใช้จ่ายให้นะครับ โดยจะมี rate นะครับ rate ค่าใช้จ่ายให้ นะครับการทำจ่ายนะครับทำจ่ายของ MAVELL นะครับ เราจะทำจ่าย 2 ครั้งต่อ 1 เดือนนะครับใน